กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ Top Business ค่ะในช่วงนี้นะคะมาดูกันที่บลจ.ธนาชาติกันบ้างดีกว่านะสำหรับทางธนาชาติค่ะได้มีการชวนนักลงทุนไทยนะสร้างโอกาสจากบริษัทชั้นนำระดับโลกเลยทีเดียวค่ะทางด้านคุณตระกูลจิตจิตตสายพันธ์นะประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนธนาชาติจำกัดค่ะได้ให้ความเห็นนะคะกับหุ้นที่ทางบลจ.ธนาชาติสนใจจะลงทุนค่ะซึ่งจะมีชื่อว่ากองทุนธนาชาติ T All Star หนึ่ง นั่นเองซึ่งการลงทุนนี้นะคะจะเป็นบริษัทที่เอ่อเป็นที่รู้จักกันระดับโลกหรือว่าในระดับภูมิภาคค่ะซึ่งจะมีการเติบโตนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมนั้นๆค่ะซึ่งกองทุนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นกองทุนหุ้นอายุหนึ่งปีค่ะเน้นในการลงทุนนะคะในบริษัทระดับชั้นนำของโลกซึ่งผู้ลงทุนนะคะสามารถเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นกองทุนนี้นะคะก็จะเหมาะสมกับนักลงทุนที่สนใจจะซื้อหุ้นต่างประเทศแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหนดีค่ะเพราะว่าติดในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะรวมไปถึงภาษีในต่างประเทศด้วยกองทุนนี้ค่ะก็จะช่วยให้คุณนะคะลดความกังวลเนื่องจากมีการจัดกองมีการจัดการกองทุนนะคะแล้วก็มีการทำหน้าที่บริหารพอร์ตตั้งแต่คัดเลือกหุ้นนะคะจนไปถึงการป้องกันความเสี่ยงด้วยแต่ว่ารายละเอียดนะคะของกองทุนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณตระกูลจิตกันค่ะ
หลายๆบริษัทเนี่ยจริงๆแม้อยู่ในอุตสาหกรรมที่ไม่ได้แข็งแกร่งนักแนวโน้มไม่ได้ดีนัก เขาก็อาจจะดีก็ได้นะครับและแนวคิดพวกนี้ก็คือจะมองไปที่บริษัทโดยตรงนะครับมากกว่าที่จะมอง เศรษฐกิจมหภาคเป็นหลัก ทีนี้มันมันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจจะมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือ มีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์นะครับมีบริษัทบริษัทหนึ่งที่เป็น multinational firm ที่เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ระดับโลกเนี่ยในอังกฤษเขาว่าจ้างบริษัทในในโลกเนี่ยศึกษา แบรนด์ของธุรกิจนะครับแล้วก็วัดคุณค่าของแบรนด์เหล่านั้นออกมาแล้วก็มีการตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับว่าแบรนด์เหล่านั้นนี่มีมูลค่าอย่างไรและมันดีอย่างไรเมื่อเทียบกับบริษัททั่วไปนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปี สิบสาม นะครับแล้วปี สิบสาม เนี่ยมันเติบโตประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นมาคือ top brand เหล่านี้คุณต้องมี สินค้าที่มีคุณภาพมีความน่าเชื่อถือมีพลังทางการเงินนะครับที่ที่แข็งแกร่งที่จะเติบโตได้ สี่ sector ที่เขาแบ่งนะครับมีตั้งแต่ retail มีอุตสาหกรรมพลังงานมีแบงก์มีเทคโนโลยีมี telecom สิบสี่ สิบสี่ ธุรกิจเนี่ย มีอยู่สิบธุรกิจที่เติบโตเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ที่เรียนก็คือ แล้วสิ่งที่เขาทำมาในช่วงในชาร์ตด้านล่างเนี่ยจะเห็น การสุ่มตัวอย่างอย่างเช่นถ้าคุณลงทุนในหุ้น top ร้อยแบรนด์เนี่ยทุกๆปีตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับเขาเปลี่ยนพอร์ตยังไงก็เปลี่ยนตามเขานะครับอย่างเช่นอย่างนี้ ดัชนี เอส แอนด์ พี ขึ้นอยู่ขึ้นมาประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณลงทุนใน top brand ของโลกที่ตามที่เขาเลือกมาเนี่ยปรากฏว่ามันขึ้นไปประมาณเกือบ สอง เท่า ของ เอส แอนด์ พี ตัวอย่างของการลงทุนในกองทุนที่เราเรียกว่าไร้ขอบเขตจะเน้นการลงทุนที่ไม่สนใจว่าบริษัทจะอยู่ที่ไหนนะครับอันถัดมาจะยกตัวอย่างธุรกิจอย่าง healthcare ความที่น่าสนใจของ healthcare ของพวกนี้คือ เขาหากินตั้งแต่เราเกิดยิ่งโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บที่รักษายาก
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจกองทุนนี้ค่ะก็เปิดซื้อขายกันแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะสำหรับขนาดกองทุนนะคะก็มีขนาด หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าขอรับหนังสือชี้ชวนนะคะได้แล้วก็ในวันเวลาทำการที่เสนอขายที่บลจ.ธนชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะ มาดูกันที่อสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะคะ ศุภาลัยก็ได้เปิดคอนโดทำเลใหม่ สอง ทำเลด้วยกันค่ะ คุณไตรเตชะตั้งมติธรรม รองกรรมการผู้จัดการบมจ.ศุภาลัยก็ได้เปิดเผยว่า ภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีนี้นะคะ ก็คาดว่าจะหดตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในครึ่งปีแรกนะคะ บริษัทมีการปรับราคาขายขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คาดว่าครึ่งปีหลังนี้คงจะไม่ปรับเพิ่มขึ้น เพราะค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเริ่มทรงตัวและขณะที่บางรายการนะคะ ก็ได้ปรับลดราคาลงค่ะโดยครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็เตรียมที่จะเปิดใหม่ทั้งหมด สิบหก โครงการ มูลค่ารวม สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เป็นคอนโดมิเนียม เจ็ด โครงการ มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท และแนวราบอีก เก้า โครงการนะคะ มูลค่า แปดพัน ล้านบาท โดยครึ่งปีแรกนะคะ เปิดไปแล้ว สิบเอ็ด โครงการ เป็นคอนโดมิเนียม สอง โครงการ แล้วก็แนวราบอีก เก้า โครงการ ทั้งนี้นะคะ รวมโครงการมูลค่าทั้งหมดก็อยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาทค่ะล่าสุดนะคะ เปิดไปอีก สอง โครงการใหม่ได้แก่ ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ท สถานีแบริ่งนะคะ คอนโดมิเนียมสูง แปด ชั้น จำนวน สอง อาคารบนพื้นที่ สาม ไร่ จำนวนทั้งหมดนะคะ สามร้อยสาม สามร้อยสามสิบสี่ ยูนิต มูลค่า แปดร้อย ล้านบาท ราคานะคะ ก็เริ่มต้นตั้ง เอ่อ เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท แล้วก็โครงการศุภาลัยวิสต้า ห้า แยกปากเกร็ดค่ะ เป็นคอนโดมิเนียมสูง สามสิบ ชั้น จำนวน หนึ่ง อาคารบนพื้นที่ สอง ไร่ จำนวนทั้งหมดนะคะ มีอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ยูนิต มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ราคาขายเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ได้คาดการเอาไว้ว่า เอ่อ เป้าการขายจะอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งก็จะเติบโตขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ทางบริษัทก็ได้วางแผนที่จะซื้อที่ดินกว่า หกพัน ล้านบาท เพื่อที่จะวางอนาคตนะคะ ว่าราคาที่ดินจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการขยายตัวของรถไฟฟ้า และจะทำให้ราคาที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าปรับเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ยังอยู่ในแวดวงของตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะ มาดูกันต่อที่บริษัทสัมมกรกันบ้างดีกว่าค่ะ ทางด้านคุณกิติพลปราโมทณอยุธยานะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสัมมกรจำกัดมหาชนค่ะ ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าในไตรมาสที่สามแล้วก็ไตรมาสที่สี่นี้ค่ะ ภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นค่ะสำหรับกิจกรรมการตลาดแล้วก็การเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆค่ะซึ่งจะเอ่อซึ่งมีการแข่งขันรุนแรงอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่ผู้ประกอบผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคค่ะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แต่ทั้งนี้นะคะการฟื้นตัวของตลาดยังไม่ดีมากนะคะ เนื่องจากว่ามีภาระหนี้ภาคครัวเรือนปัจจุบันสูงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังเป็นปัจจัยกดดันนะคะให้ธนาคารเข้มงวดในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อด้วยค่ะสำหรับอัตราลูกค้าของบริษัทนะคะก็ถูกปฏิเสธสินเชื่อจากธนาคารล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เมื่อเทียบกับทั้งตลาดนะคะซึ่งจะอยู่ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มราคาบ้านที่ต่ำกว่า สี่ ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ราคาบ้านของบริษัทเฉลี่ยที่ ห้า ล้านบาทก็จะกระทบน้อยกว่าค่ะทั้งนี้นะคะล่าสุดค่ะทางบริษัทนะคะก็ได้มีการจัดแคมเปญขึ้นมา ซึ่งชื่อว่า สี่สิบสี่ ปีแถมฟรี สี่สิบสี่ รายการค่ะ เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบสี่ ปีสัม เอ่อ สัมมากรนะพร้อมฟรีค่าใช้จ่ายโอนวันโอนนะคะฟรีค่าส่วนกลาง สาม ปี แล้วก็มีการลุ้นรับนะคะรถยนต์ Mercedes-Benz ค่ะรุ่น เอ หนึ่งแปดศูนย์ อีกด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายการอื่นๆอีกค่ะรวมทั้งหมด สี่สิบสี่ รายการนั่นเอง สำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านสร้างเสร็จพร้อมโอนนะคะตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะสำหรับโครงการที่นำมาจัดแคมเปญมีทั้งหมด แปด โครงการด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านแฝดแล้วก็ทาวน์เฮาส์ราคาเริ่มตั้งแต่ สาม ล้านจนถึง ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งมีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่ายอดขายรวมทั้งหมดเนี่ยจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ซึ่งจะทำให้ยอดขายแล้วก็รับรู้รายได้รวม หนึ่งพัน ล้านบาทคุณกิติพลนะคะก็ยังได้กล่าวถึงโครง เอ่อ โครงสร้างภาษีแล้วก็ที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่ด้วยนะคะ โดยเชื่อว่ารัฐบาลค่ะน่าจะทำอย่างจริงจังเพื่อทดแทนการปรับลดภาษีเงินได้นิติบุคคลให้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะส่งผลให้เกิดการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มากขึ้น เพราะเจ้าของที่ดินค่ะต้องถ่ายโอนออกไปเพื่อเลี่ยงการถูกเก็บภาษีนั่นเองค่ะ
ค่ะ มาดูทางด้านแพลตินัมประตูน้ำนะคะ ก็ได้เตรียมทุ่มงบ